บริเวณภายในงานครับพี่น้องครับ
นะเอาจับได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่งานวัดยกกระบัตรนะครับพี่น้องครับ
นะเอาลูกสาวไปไปไหนลูก เออบอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะจ๊ะเอาขอเชิญเชิญนะครับตอนนี้กระเบื้องเนาะท่านใดยังไม่ได้ซื้อบ้าน
เมื่อกี้ผมขึ้นไปไหว้ หลวงพ่อคุ้มนะครับอยู่บนวิหาร
นะซื้อกระเบื้องเครื่องมุงบาง
ได้ลงมาแล้วนะครับ คนกับมาหลายนะครับบ่ได้
นะชีวิตจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคุณนายนะ
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศงานวัดจังซี่โดนแล้วนะครับ พี่น้องครับ
เออนี่เรียกว่าบุญสูงบุญเด่นเห็นมาแต่ไกลเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเฮาก็ไปชมงานข้างในกันนะครับ ร้านค้าร้านขายมากมายนะครับพี่น้องครับ
นะเป็นบุญกระเบื้องเครื่องมุงบัง นะซื้อกระเบื้องนะมุงหลังคา นะเป็นเจ้าภาพกระเบื้องเนี่ยโอ้ยบุญสูงบุญเด่น นะมียศจะได้เลื่อนขึ้นสูงสูงมีเงินเดือนจะได้เลื่อนขึ้นสูงสูงนะพี่นะ
บริเวณบรรยากาศภายในงานนะครับพี่น้องครับ
บุญกระเบื้องเครื่องมุงบังเนี่ย นะไม่ว่าสร้างบ้านสร้างโบสถ์ก็ต้องใช้กระเบื้อง
หลวงพ่อคุ้มนะครับ วัดยกกระบัตรนะครับ
นะสร้างศาลาก็ยังใช้กระเบื้องนี่แหละครับ
พี่น้องครับ
นะเป็นที่บัง แดดบังฝน นะให้กับพระพุทธศาสนาเนี่ย นะจะเกิดความร่มเย็นเป็นสุข
เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปบริเวณภายในงานนะครับพี่น้อง
นะครับ อาเชิญเจ้าคุณนายบูชาสังฆทานด้านนี้นะคุณนายนะ อาเดินตรงมาเลยจ้าตอนนี้สังฆทานว่างแล้วนะเออนี่ถวายสังฆทานกันก่อนเลย
งานประจำปีนะครับ พี่น้องครับ ปิดทอง
นะมาทางด้านนี้เลยจ้า
หลวงพ่อคุ้มนะครับ
นะเอาคุณแม่ไปยังไงจ้าคุณแม่จ๋าอาจจะต่อบุญสูงเอาเชิญจ้าคุณแม่คุณแม่จะ
วัดยกกระบัตรนะครับพี่น้องอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
แบงค์ก็ต่อแบงค์เอาต่อให้คุณแม่ด้วยนะ
คนก็หลายรถก็หลายนะครับ
เอาขอโมทนาจ้า
เป็นบรรยากาศภายในงาน
อาทำบุญลงตบเดินตรงไปเลยพี่ชายรูปหล่อนะคุณแม่คุณงามเดินตรงมาเลยเนาะทำบุญลงศพ
ร้านค้าร้านขายหลายนะครับ
นะนี่แล้วเขาบอกว่า นะข้าวนั้นมีหลายหม้อโรงพ่อนั้นมีหลายองค์อานิสงส์ก็แตกต่างกัน นะทำบุญโลงศพอุทิศให้กับศพผู้ยากไร้ นะอุทิศให้กับศพผู้ยากไร้อ้าวก็ขอเชิญเชิญนะครับนะท่านใดจะต่อบุญต่อแบงค์ต่อหรือยังคุณนายจ๋า อะไรไปมองหน้าอะไรเอวนะคุณนาย
บรรยากาศภายในงานครับพี่น้องครับ
มาต่อสักคนละแบงค์คนละบุญเออ
เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับ
นะครับ
นี่นะครับกะละแม่
ครับพี่น้องครับระหว่างนี้ผมก็สิพาพี่น้องเดินชมร้านค้านะครับที่มา ออกงานออกบูธกันนะครับพี่น้องครับหลากหลาย บ่ว่าสิเป็นแนวอยากแนวกินนะครับของกินเล่นนะครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับเดินชมไปเรื่อยๆนะครับกับ บ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับพี่น้องครับ งานมีตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบนะครับพี่น้องนะมื้ออื่นคืนสุดท้ายนะพี่น้องก็ยังมีโอกาสมาได้นะครับฟังทางนี้ก็จะเป็น ขนมโบราณนะครับขนมสมัยเด็กน้อยพุ่นนะครับพี่น้องครับ ขยับมาอีกจักหน้อยนะครับก็จะเป็นบูธ เป็นขนมพื้นบ้านนะครับข้าวหลามขนมใบมะพร้าวนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับงานวัด พี่น้องครับก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกด ติดตามกดคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้โต้งอีสานพาเที่ยวนะครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ